สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอิร์ธอีกแล้วนะครับ กับ Metal Slug X นะครับ ก็ นานๆทีจะ ได้มีโอกาสมาเล่นเกมในตำนานแบบนี้นะครับ <laughs> ก็เกมนี้นะครับก็หลายคนอาจจะรู้จักกันดีเลยนะในชื่อเกมทหารจิ๋วนะครับ ก็ เกมนี้นี่เป็นเกมที่ สร้างมาแล้วโห 7-8 ภาคแล้วนะ ก็ยังคงความสนุกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ที่นำมาเล่นให้ดูนะครับ ก็เป็นภาค X นะครับ ภาค X ก็คือภาค 2 นะครับ แต่ว่าเขาได้มาดัดแปลงอะไรบางอย่างนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ภาคนี้ก็เป็นภาคของ PlayStation 1 นะครับ เป็นอีกภาคหนึ่งที่ถือว่าสนุกมาก แล้วก็เกมนี้นะที่ขาดไม่ได้คือการเล่นกับเพื่อนนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะ ถ้าเล่นคนเดียวเกมนี้มันจะไม่สนุกนะ โอเค วันนี้ก็อยู่กับ น้องนะครับ ก็น้อง ขอเสียงนะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ชื่อเฟสนะครับ
โอเค
ก็เขาจะมา ร่วมผจญภัยกับเรานะครับ <laughs> เพราะว่าไอเกมนี้เนี่ยเล่นคนเดียวนี่มันไม่หนุกอ่ะ มันเป็นทหารแล้วแบบอยู่คนเดียวแล้วแบบสู้กับ เหล่าร้ายเป็นร้อยๆอย่างเงี้ย ก็หาเพื่อนมานะครับ โอเค ไม่รอช้าเลย
Let's go
เดี๋ยว อาเขต โอเค
Let's go
ก็ตัวละครมี4ตัวนะครับ ตัวแรกชื่อมาโคป่ะ
แมงโก้
แล้วก็ อีลี่เหรอ แล้วก็ทาม่า แล้วก็ฟริโอ
ตัวไหน
เล่นฟริโอแล้วกันผมเล่นตัวใส่แว่นนะครับ
เอลี่
อ้าวเล่นผู้หญิงทั้งคู่เลยเว้ย
คล้ายๆกัน
ไม่อะ ด่าน
เราอยู่ด่าน
แรกเลยเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็ Metal Slug ก็น่าจะมี6ด่านทุกภาคนะครับ เกือบทุกภาคน่าจะมี6ด่าน ตอนแรกเรากะจะเล่นภาคแรกนะ แต่ว่า
อ่ะ
หาภาคแรกไม่ได้ เฮ้ย
ปืน
เฮ้ยปืน
เอ้ยแย่งอ่ะ
โอ้โห ได้เฮดนี่อะไรเฮนไตเหรอ
ฮะ
เฮดนี่เป็น อะไรเนี่ย
เป็นตัวอักษรอังกฤษ
อะไร machine gun อะไรนี่แหละ
ไม่ใช่
โอ้ยตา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 ยเรียบร้อยตกต้นไม้
มีของ
เอ้ย โอ้โห ลงมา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 
แย่งกันอีก
<laughs> โอเคก็ลืมบอกนะครับว่าอ้าวตายตายทั้งนั้น ลืมบอกนะครับว่า ช่วงนี้ เกิดปัญหาอะไรไม่รู้นะ คือไมค์มันเหมือนไมค์มันช็อตๆนะครับ ก็ต้องขอทานโทษด้วยนะ มันเพิ่งมาเป็นตอนคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถอยไมค์ใหม่ในไม่ช้านะ <laughs> เป็นไรไม่รู้แล้ว โอ๊ย มา โอ้โหอยากได้ตัว C
ปืนซีปืนอะไรอ่ะ
C เป็นจรวดติดตาม อยากได้จรวด เฮ้ยอย่าซุ่มอย่าซุ่มเว้ยอย่าซุ่มเพื่อนอย่าซุ่มเพื่อน
อ้าว ตายเลย
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วอ้าย
<laughs> มันตายได้กี่ครั้งเนี่ย
เฮ้ยไม่โดนเว้ย ไม่รู้โอ้ยจะโดนไหมเนี่ยอ๋อ movement โคตรเทพอ่ะ
หลบ The Matrix
โอ้โหโอ้โหไม่ไม่ไม่อ่า แม่งใครไปหลบได้เยอะขนาดนี้โอ้โห เฮ้ยจะ movement เทพ ปาระเบิดนี่มันกดอะไรโอป่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยยาฮูโอ้โห
<laughs> แหลมแล้ว
อะไรเนี่ยไม่มีปืนใช้เลย ข้อควรระวังของเกมนี้นะครับถ้าใครเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับพี่เล่นกับน้องนะครับ
การแย่งของครับ
เรามักจะโดนแย่งของเป็นประจำนะครับเกมนี้ แม่งแย่ง
เฮ้ย
เอ้ยอูดแม่งเลยไม่ได้เก็บสักอย่างเลย
เนี่ย
อุ้ยอูดอูดอูด เจ้าอูด โอ้ยแกงอบังไอ้
มีนายจ้า
เฮ้ยรถถัง
อ้าว
โหดมาอูดเยอะ
อ่า
<laughs> ยอย อินฟินิตี้ด้วย
เอาอูฐหายเอา
มาโอ้โหได้แบบรัวๆจุ๊บ
อูฐตาย
จุ๊บ โคตรเลยเท
ลงจากรถถัง
นี่ลงโว้ยโอ้ อ้าวบายบายบาย
ตายตาย
เอ้ยช่วยยิงด้วยดิ โดนไปทีนึง
หมอบ
โอ้โห
สายหมอบ
เลือดรถถังนี่ใช่หลอดสีส้มๆปะ โอ้โหเจอบอลแล้ว
น่าจะใช่ อาครับอา
ระวังด้วยระวังด้วยโอ้ย rocket launcher ไอ้จ้อยเราก็มีโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนรัวๆ มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
รถถังจะพังนะ
มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน
ปืนหมดแล้วเนี่ย
มีเหมือนกันโอ้ย
เอ้ยจะกระโดดเข้า
โอ้โหเกือบ
อ้าว
โอ้โหล่วงเลยไม่นะ มอซี่ปืนไฟเหรอ
ไปถอยถอย
เอ้ย ปืนไฟเหรอฮะ ไอ้โดดหลบ หลบอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห
โอ้โห โอ้ยขอก่อน
ขอแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปัน
เฮ้ยระวังมันทับนะ
ไม่ได้เลย
ระเบิดระเบิดระเบิดไฟระเบิดเลยระเบิดระเบิดระเบิด
วิ่งวิ่ง
โอ้
อ้าว
มา เป็นงาโห
จบแล้ว
MVP จบแล้วได้ มาได้โบนัสด้วยเป็นงานยิงเยอะยิงเยอะ
แล้วเราทำไมนอ แล้วใครเขามาถือธงขาวอ่ะ
โอเคครับ จบไปแล้วครับสำหรับ mission 1นะ โอ้ สนุกมาก อยู่กับ mission 2 ครับด่านนี้เป็นด่านที่ผมชอบมากเลยนะ
สอง คืออะไรแอลโห
สมัยเด็กๆเนี่ยสมัยประถมนั้นเล่นชอบด่านนี้มากเป็นคล้ายๆมัมมี่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
เป็นคล้ายๆมัมมี่นะครับก็
น่าจะ
ชอบมาก สมัยที่เล่นภาคนี้กันนี่ คุณเฟสนี่อยู่อนุบาลนะครับ <laughs> ตอนนั้นผมอยู่ประมาณประถมต้นๆโคตรเก่า นี่ไงมาแล้ว
นั่นไง
เฮ้ยมาแล้วว้าย
มัมมี่มันมัมมี่มันไม่ใช่ซอมบี้อ้าว
มันเออว่ะมันเป็นมัมมี่ไง
มัมมี่ปาระเบิดได้
อ้าว แล้วเราก็เป็นมัมมี่ด้วย แอะ แย่
มันขึ้นข้างบนกับลงข้างล่างได้นี่
เราจะขึ้นลงหรือจะไปล่างดีอะ
ชอบข้างล่างมากกว่า
อ๋อเรากลายเป็นคนแล้วไปดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยแย่งเหยื่อ
ไป อ้าวไปดิ เดินดิ
เดินแล้วเนี่ย
อ้าว
อ้าวก็ขึ้นไปข้างบนเหรอ
โอ้ โดนเฟสหลอกเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จำไม่ได้เหมือนกันโอ้ย
หนึ่ง
มัมมี่ เราโอ้โหปืนอะไรเนี่ย
เอาหายเป็นมัมมี่แล้วอ่ะ
หายอะไร
พี่เอิร์ธอ่ะ
พี่ไปกินยาไง เดี๋ยวมันจะมีเป็นคล้ายๆป้อมอ่ะเราต้องทำลายป้อมไม่งั้นมันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยป้อมเงี้ยระเบิดเลยระเบิดยัดเลยปืนไฟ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 
ขออยู่มีอยู่แล้วอย่า
บายปืนไฟ ปืนไฟ
ไปข้างบนข้างบน
มา
ขอบ้าง
เฮ้ยเอ้าโอ
ยา อ้าว้
เป็นไอเอ๋ยอีกแล้ว เอามา เอ้ยปืนไฟอ่ะ
เอา เป็นมัมมี่มันใช้ไม่ได้ปืนไฟ
ไม่ได้อ่ะไม่ หมาบ้า
อ้าว
This is the mummy โอ้โหมาแล้วมาแล้ว มันพ่นกลิ่นปากใส่อะแปรงฟันบ้างนะ คอเกตอะหัดใช้มาโอ๊ย
เออยา
มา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  โอ้โห
ข้างบน
มากันเป็นบอยแบนด์ ยิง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 
ของเก็บของด้วย
บวกบวกบวกโอ้โหโดนเลย
อู้
หมาไม่ ทำไมเราโดดเหยียบหัวมันเนี่ย
ไกล
โดดเป็นผีจีนเลย โอ้ยไม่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 
อ้าวเป็นด้วยเลย
โอ้โหตาย หมอหมออ้อย อุ้ยหมูหมู
หมดแล้ว
รู้สึกว่าเกมนี้ถ้าเรากินหมูกับไก่เยอะนี่มันจะ
อ้วน
อ้วนแล้วก็พุงแตกอะ
ใช่ ใช่
รู้สึกจะมีภาค3อะ ภาค3มันจะมีอยู่ด่านหนึ่งมันจะเป็นคล้ายๆเมืองจีนอะแล้วมันจะมีหมูมีไก่หุย
โอ้ ของ
คนลึกลับ โอ้ยเราเป็นตัวไหนเนี่ยเอ้าไปดูตัวมัมมี่เฉยเลยตอนแรกก็ไม่เป็นอยู่ๆก็เป็น โอ้ยอี อีอ้าวย ต้องตายต้องแก
เจ๋ง
ฮ่ากระจอก เฮ้ย
ไปทางไหนมีหลายทาง
มีทางเดียวก็คือขึ้นไปไงโอ้ย
ข้างบนข้างบนมีสำรวจ
ไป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  โอ้ไม่ไม่ ไม่ เฮ้ยไอ้บ้าแล้วเก็บทำไมนั่นน่ะ
อ้าวชิ เอาทำไมไม่ได้ปืนไฟ
รู้สึกว่าพี่จะเก็บแล้วเอาโอ๊ย
เอ้า
โอเคเราหายเป็นมัมมี่แล้ว รู้สึกว่าจะตายได้ไม่จำกัดมั้งหรือเปล่า
หมอบ หมอบ
ตุยตุนมันตุยตุนมัน มา ทำบ้าเลยเพื่อน
ข้างบนข้างบน
โอ้โห
เฮ้ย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 
ว้ายแล้วจะ
หยุดโอ้ยได้อีกแล้วยังไม่ได้เลย
เย็น ได้ปืนไฟ โอ้โหเกือบไปแล้วปืนไฟปืนไฟ ไอ้จับอ้าว เฮ้ย เฮ้ยอ้าวโอ้โหมันเป็นมัมมี่บ่อยจังเลยวะ
ถอยกลับไป
มา โอ้เฟสเดินไวอ่ะอ้าว
ตาย
เฮ้ยจะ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 เฮ้ยจะอ้าวหัวหลุด <laughs> ทำไมหัวมันหลุดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ shotgun
ช็อตกัน อ้าว
โอ
ยังไม่ได้ใช้เลย
้
อ้าวเหมือนเก็บอะไรไปด้วย
มาเอา ไปดี
โอ
อุ้ย้
ยโอ้ย
อุ้ยเกื
โอ้ย
อบสีม่วงเลย
อ้าว
เอ้ยจุบ รอดเว้ยรอดเว้ย ยิง
อ้าว
เฮ้ยจุบ โอเคไปขึ้น ไป
ไปหมู่เฮา
โอ้ย
อ้าว ปืนไฟ
ปืนไฟอีกแล้วเฟรมก่อนเฮ้ยจ้ะ
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยจ้ะจ้ะเฮ้ยจ้ะ ไป อ๋อ
อ้าว
เฮ้ยจ้ะ
อย่ามาแย่งของเรา
โอ้ทีใครทีมันไหนหนู <laughs> โอ้ shotgun โคตรชอบอ้าวมันไม่โดด อ้าวทำไมมันใช้ปืนไฟอ่ะ
เฮ้ย โอ้สุดยอดปืน
โอ้ยโอ้โห
อ้าวโอ้ย
โดนคู่เลยไม่
ยิงไปสองนัดเอง
โอ้โหหมาบ้านเลย บ้านใครเลี้ยงหมาครับ
ยายายา
เราสายหมอบ หมอบอย่างเดียวอะ โอ้โห30,000เฮ้ย โอ้โหเยอะจัง
อืม
โอ้ยเยอะมาก โอ้โหขอยา
เฮ้ยพี่เอิร์ธ
ขอยาขอยา
อ่ะเอาไปเลยที่เหลือ
ขอยาให้หน่อย
ชิวแล้ว ชิว
ขอยาขอยาไอ้บ้าไม่เอา เอายา
เฮ้ย
อยากได้ยา
กระโดดช้า
ไม่มียา
ตอนแรกก็มีไม่ใช่เหรอ
โอ้ ไม่มียาแล้วจะหนียังไงอะ
ยิงดิ
ยิงบ้ายิงไม่ได้ยิง
ยิงข้างล่างไง
โอ้โหเจอบอสอีกกำ
โดด
คนมีปืนก็ยิงครับเรา
ฮะก็มีกันหมดไม่ใช่เหรอ
มาเดินเล่นครับ มาเดินเล่นครับเดินเล่นครับช้อปปิ้งครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ลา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 เฮ้ย
ยิงมั่งดิ
ระเบิดมันก็ปาไปสักไกลเลย
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โห Rocket Launcher Rocket Launcher โอ้โห Rocket Launcher อ้าไม่ไม่ no Rocket Launcher ยิงไป 2-3 นัดเอง
ร่วง
โดดโดดโดด
เก็บของ
ชิงกัน ยิงว่ะ
เฮ้ยอะไร
อุ้ยอุ้ยเลเซอร์
ตอนเกงกิ
เกือบแล้วโอ้โห
อ้าวโดน
ใครได้อะ
รอเกิดลังเจอ
Rocket Launcher อ๋อ มันยิงยากอะ ทำไมมึงไม่มาจากข้างบนหรือข้างๆมันกระโดดยากอะเอ้าไม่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  no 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 โอ้โอ้โอ้อ้าวโอ้
อ่า
มาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้เป็นไงเรา โดนครั้งเดียวก็เกินพออ่ะ ช่วยยิงมึงเด้
กระโดดอย่างเดียว
ยิ
ยิงอยู่
งก่อน
มันยิงไปข้างๆอย่างเดียว
ก็โดดยิงไง ไม่ <laughs> ตายพร่ำเพรื่อว่ะโอ้โห เกือบแล้วอ้าวโอ้ยเกือบ เอ้ยเฟสปาระเบิดได้อยู่ริมอ่ะแล้วก็ปา
มันออกข้างๆหมดเลย
อยู่ริมคนละฝั่ง
<laughs> เอา
แหมเล่นมุกอีก เอาระเบิดหมดเฮ้ยเฟสปาระเบิดดิ
หมด
โอ้โหแต่ละคนอ้าว
Rocket Launcher
โอ้โดดผิดอีกแล้ว
เอายังไม่ใช้เลย
<laughs> โอ้ไม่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 เฮ้ยชิงก่อน โอ้ยากจริงๆเอ้า โอ้โห
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โห แม่งเอ้ยนี่
ชิงเงิน
มันเป็นคนหรือเป็นแมวเนี่ยมีกี่ชีวิตวะ แมว9ชีวิตโอ้ไม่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  เพลงก็จะบันเทิงในขนาดนั้นจะ เฮ้ยอยู่ริมเหมือนเดิมปาเฟสลุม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 
ไม่ทัน
5 นัด5 นัด5 นัด ไป เย
ในที่สุด้
ตบมือครับตบมือครับ แม่งยากชิบหายตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ยากกว่าตัวแรกเยอะเลย
อันนี้จบด่านแล้ว
ไม่มีใครได้โบนัสเลย
เออ
Complete.